วันนี้บิลลี่ไม่ถูกหวยเจียวไข่กินนะคะ ใส่มะเขือเทศ นี่นะคะ กับบรรยากาศข้างนอกนะคะ เปิดประตู หอมกลิ่นหัวระพามากจ้า เหงื่อตกเหงื่อแตกปิดแอร์นะคะ นอนแอร์ทั้งวัน ใส่พริกไทยลงไป เจียวเองไหม อันนี้เราใช้กระทะแม่เหล็กนะคะ เราจะซื้อผิดเรื่อย เราหอบกระทะมาจากเมืองนอกจ้ะ เราหอบหม้อหอบกระทะมานะคะ ปิดแก๊สก่อนไหม เอาปลั๊กออกมันก็จะไฟเงียบ เฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะไปวางไว้ในต้นเย็น เอานี่ออก อ๋อ นางกินเนย บอกว่าไม่ให้กินเนยคอเลสเตอรอล มาไทยนี่อ้วนเชียว
Jetons la merde.
ดูมันเล่เหงื่อเนี่ยแตก
ต้อง ฟังไม่ต้องไม่ต้องใส่แอปดิ
อืมนี่จะพูดทำไม กินช้อนกับช้อน
หรือว่าแล้วอีพี่ลาล่าคือไม่ส่งสคริปต์มาให้ว่าจะถามท่าแต่ว่าไง
วันนี้
เออมันเป็นไง แล้วเราจะตอบยังไง มันเห็นว่าเราคนกันเองไง
นี่มาถ่ายคลิปแบบนินทาคนอ่ะ
จริง
กินขนมจีน
หรือจะบีบก่อนเข้ารายการ ทันเหรอ
ไม่เรียกผักกาดมากินเล่น เผ็ดใช่ไหม หุ่นดีเนาะ การกล้อง
ลง YouTube สายใต้
กี้ระวังรถ
อ่าระวังรถ
ใส่แว่นกับแม่
โหหน้าซีดมาก
มิลลี่ ขนมจีนไหม ขนมจีนไหมเชอ ขนมจีน หิวขนมจีนไหม กินขนมจีนเดินก่อนไหม เฮ้ยไปดิ กินไหม
กลับบ้านสั่งได้นะคะ
อยากกินอ่ะ เฮ้ยน้ำลายแตกกินไหมมิลลี่คนละจานจานแล้วค่อยเดิน
ตลกอ่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหมไปหาเสื้อก่อน ไปหาเสื้อก่อน
ทำไมกล้องมันช้าๆอ่ะ
เน็ตไม่มี เน็ตหมด กล้อง หาซื้อเสื้อตัวหนึ่งก่อน
<laughs> แอบอะ มาเก่ง
เออมาตัวเองยังไม่ได้เสื้อเลยนี่
เออหาให้หน่อย ได้เสื้อมือสอง
เออที่กี้กี้เคยคิดนะถ้าสมมติว่ามามาไทยอ่ะจะทำให้มาได้ลงคลิปให้ได้แต่สุดท้ายได้มากกว่านั้น
ขึ้นไหม ลงข่าวเลยใช่ไหม
ไม่มันคือฉันจ้ะ
เออ ช่วยมา
ลงข่าว ไหมพรุ่งนี้มันจะมาจริงไหมหรอก
เอออยากท้ออ่ะ ไปทวงเลยนะ ค่าซื้ออะ
ไปติดตามใน ไทยรัฐกับ ข่าวสดแล้วก็อมรินทร์
แล้วอย่างนี้เงิน เงินที่ค่านั้นเก็บไว้ซื้อหวยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไลฟ์สด
ยังหา
หาเสื้อผ้าให้หน่อยวิลลี่หน่อย เดี๋ยวพาชีวิตพี่ๆก่อน หาเสื้อผ้า หมอไก่เป้ มาดูเครื่องปรุงนะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ เขียวหวาน จะซื้อ ทั่วไก่พิซซ่า น้ำพริกเผา
ที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อช็อปสินค้าทุกแผนกยกเว้นแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า
สวัสดีค่ะมาซื้อข้าวกับฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ข้าวก่ำ
สินค้าที่ร้านยามเพียวหลังหักคูปองและส่วนลดต่างๆแล้ว
นี่ได้อะไรบ้าง
โดยมียอดซื้อตั้งแต่ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันทีมูลค่า หกสิบ บาท และเมื่อมียอดซื้อระหว่าง
อ๋อมิลลี่อยู่ซื้อหกเออใช่ต้องกินข้าวนี้แหละ
หนึ่งพันสามร้อยบาทถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกินข้าวแดงๆแล้ว
รับส่วนลดทันทีมูลค่า หนึ่งร้อยสิบ บาท และเมื่อมียอดซื้อครบสองพันห้าร้อยบาท
ข้าวสามหยดข้าวทำเก้าสิบสี่บาท
รับส่วนลดทันทีแพ็คและนมผงสูตรต่อเนื่องและสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสินค้าและได้รับของแถมกรุณาหยิบของแถมณจุดขายเพื่อเข้าขายและชำระเงินภายในใบเสร็จเดียวกัน
อันนี้อันไหนกิโล same เหรอเท่ากันไหม หนึ่งกิโลอันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่
เพราะของแถมจะถูกตัดในระบบเท่านั้นค่ะ
เหมือนกันวันกิโลอันนี้ดีกว่าเอาโน้ตอันนี้ดีกว่า
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่บิ๊กซีสาขาเพชรเกษมพิเศษและสมาชิกวีการ์ดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
เก้าสิบสี่ นี่มันเสียแชร์
ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่เอานี่พอสีแดง
เมื่อช็อปสินค้าทุกแผนกยกเว้นแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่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 
สินค้าที่ร้านยาเพียวหลังหักคูปองและส่วนลดต่างๆแล้ว
แปดสิบเอ็ดบาทเอง same เลย
โดยมียอดซื้อตั้งแต่ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันทีมูลค่าหกสิบ
แล้วทำไมแปดสิบเอ็ด
บาทและเมื่อมียอดซื้อครบ
มันมีชีพไม่ชีพไงเราก็ดู
หนึ่งพันสามร้อยบาทถึง
อันนี้ข้าวบุรีรัมย์
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ลงลง
บาท รับส่วนลดทันทีมูลค่า หนึ่งร้อยสิบ บาท และเมื่อมียอดซื้อครบ
ทีหลังนี่ห้าเก้าบาท
สองพันห้าร้อย บาท รับส่วนลดทันทีมูลค่า สองร้อย บาท จำกัดการแลก สี่คูณสี่ ต่อหมายเลขสมาชิกต่อท่านต่อวันค่ะบิ๊กซีขอสงวนสิทธิ์สินค้ายกเว้นอาทิเช่นสินค้าสินค้าบิ๊กแพ็คและนมผงสูตรต่อเนื่องและสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสินค้าแล้วได้รับของแถม
ไป มาซื้ออะไรอีก ปลาร้า ทีหลังมีน้ำพริกกะปิด้วยอ่ะ ดูน้ำพริกกะปิ ทีหลังดูไอ้อยากซื้อไปอ่ะกะปิ
กรุณาหยิบของแถมณจุดขายเพื่อเข้าขายและชำระเงินภายในใบเสร็จเดียวกัน เพราะของแถมจะถูกตัดในระบบเท่านั้นค่ะลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่จุดบริการลูกค้าบิ๊กซีห้างคนไทยหัวใจคือลูกค้าบิ๊กซีขอบคุณค่ะ
จะเรียกพริกกะปิไปไหม น้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มนี้ น้ำปลาเดี๋ยวซื้อน้ำปลาให้เชอรี่ก่อนนิดหนึ่งขวดเล็ก แซ่บนัวน้ำปลา ตำนัว สุกพิสบาลเหรอ น้ำปลา เชอรี่ แต่มันจะหนักไหมเอาไปหนึ่งบุตร สาวสองแล้วซีอิ๊วดำเออซีอิ๊วดำต้องเอาของไทยถ้าไม่งั้นจะเอาขวดเล็กไป เดี๋ยวเราซื้อนี้อะไร นี่น้ำมันมะพร้าวโอ้โห ถึงน้ำมันมะพร้าวดิ เรามาซื้อพริกป่นนะทุกคน เฮ้ยข้าวคั่วด้วย
One year.
หนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งปีเอ
สิบเอ็ด
หกเจ็ด อันนี้หกหก
สิบเอ็ดนี่เดือนสิบเอ็ด
เออ เออ
One year, okay?
โอเค เดี๋ยวเอากะปิไปด้วย กะปิหมด โอ้ยกระเทียม หอม โอ้ถูกเนาะ เมกเอง อ้าวมีหมดแล้วนะ ชูรสเอาไหม นี่โจ๊ก ซื้อชูรส
No good for you, you รู้เนาะ
รู้ เอาหรือไม่เอา ก็เก็บไว้ใส่ส้มตำเหรอ คือเส้นที่นี่อร่อย ชนะ ไปจับกิน เออ โอ้ หนึ่งปี เออนี่เส้นนี้ใหญ่กว่า พึ่งไปนะ เดี๋ยวซื้อเต้าเจี้ยว
Three one sack.
พวกชา ไป กินนี้ ระวังเส้นกาเซ่แค่นั้นแหละ สวัสดีค่ะ มาดูของกินที่เราหอบกลับนะคะทุกคน คือมันเยอะมาก ปีนี้เราบอกแล้วว่าเราจะหอบของกินกลับ หอบข้าวเหนียวห้าโล ข้าวหอม นี่ข้าวกล้องนะคะ ห้ากิโลนะคะ ยอมหนักจ้ะ แล้วก็ข้าวแดง ข้าวก่ำนะคะ กาแฟ <laughs> มะละกอ คือเจออะไรก็หยิบหยิบนะคะ อันนี้ นี่ แค่นี้แหละจ้า ขี้เกียจรื้อแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ มะขามป้อมเราเจอแล้วก็เอาไปด้วยจ้ะ
You come back or you stay inside ici?
ใส่เลยก็ได้ เดี๋ยวไอจะใส่ แค่นี้แหละ
ไหม
หนึ่งวันกับลูกจ้ะ
เทไหม
เทเลย จัดสวยๆ จัดสวยๆ จะทำคลิป อืม น่ากินเนาะ
ไม่กินอะไรเนื้อ Je vais dans la mer.
เนื้อ น้ำเออ เดี๋ยวกดน้ำ โอ้ยหวยจะออกของรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะ ถ่ายคลิปทีไรก็ตรงกับวันลอตเตอรี่ทุกทีเลยอะ <laughs> ยังไม่ทันสกิด <laughs> คือตอนนี้ร้อนมาก อะไร เอาไหมล่ะ
เอา
เอาอะไรมะม่วงเหรอ
เอาอันเดียวเอาลูกเดียวก็พอ
เออ แก้วขมิ้น
เรื่องไงล่ะ
เราค่อยถ่ายตรง เรื่องเรื่องตรงที่เขาเอาป้ายติด เราไม่เป็นหรอกอยู่ไปงั้นแหละ เอาหนึ่งพอเนาะ